สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสู่คู่สู่คนเนาะ มื้อนี้ก็พ้อกันคือเก่า มื้อนี้ก็พ้อกันในมื้อวันที่ 6 เนาะ เดือนกรกฎ ปี 2022 โอ้ย เว้ามื้อวันนี่กูบ่อยากจื่อปานใดพี่น้องเอ้ย หลงๆ ลืมๆ เฮาก็บ่ได้เข้ากล้องมาหลายมื้อแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องเข้าป่าคือเก่า หาเก็บเห็ดพี่น้อง เก็บเห็ดปวก ตอนนี้ก็มาพ้อแล้วเนาะ เห็ดปวกก็ได้ อยู่ต่อหน้าพ่อคอมนี่แหละ มาเบิ่งมาชมนำกันพี่น้อง ว่าหมู่น้อยหมู่ใหญ่ส่ำใด ดอกน้อยดอกใหญ่ส่ำใดเนาะ ติดตามนำกันได้เลยพี่น้อง ส่วนนี้ก็แม่นเห็ดที่เฮาเห็นเนาะ นี่กำลังจูมเลยพี่น้องนี่ ดอกงามๆ ดอกกำลังจูม จูมงามๆ เลยนี่ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเลาะเบิ่งหลายจุดหลายบ่อนก่อน ว่าเพิ่นออกน้อยออกใหญ่ส่ำใด หมู่น้อยหมู่ใหญ่ส่ำใดเนาะ ส่วนมุมข้างนี้ก็ โอ้ย บ่อยากบรรยายเลยพี่น้อง บ่แม่นปั้นแต่งเอาโลด หมู่เห็ดนี่ก็ได้ โอ้ โพดอีหลี แถวนี้ก็ไก่สะเนาะ ไก่ป่าบ่มาหาสะแถวนี้ เห็ดดอกหักไปเบิด อ่ะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาพี่น้อง ลงมือเก็บเฮาบาดนี้ ส่วนว่ากะต่ากับกะต่าหน่วยใหม่เนาะ ส่วนว่ากะต่าหน่วยเก่านะก้นหลุพี่น้อง ยังบ่ทันได้ตาบก้นกะต่า อุปกรณ์ทำงาน ทำงานดุโพด ก้นหลุยังบ่ทันได้ซ่อมแซม มา มื้อนี้ก็เอากะต่าหน่วยนี้ก่อน ลงมือเก็บนำกัน ดอกเพิ่นยังงามๆ เลยพี่น้อง โอ้ย เก็บหลังกล้องดอกจักสองดอก เพิ่นมาออก ออกกายกล้อง ดอกเห็ดก็ได้ โอ้ย จนเขี่ยจนหักนำก็มีอันนี้ นี่ อ้าว ลงมือแล้วบาดนี้ ของคอมก็ได้ บ่ผิดบ่ถืกอยู่พี่น้อง บ่ได้เข้ากล้องมา <laughs> ห้าหกมื้อ การแต่สามเข้านา โอ้ ดอกเห็ดนี่ก็ได้ สงสัยยังสิใหญ่อยู่ไปจัก เสียงแบะ ดอกเห็ดยังพอ ยังใช่สิใหญ่อยู่ดอกเห็ดนี่พี่น้อง เดี๋ยวพ่อคอมก็สิหาย้อนเอาแต่ดอกพอดีสิเอาเมือแกง แกงกินเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นจังสิมาเก็บใหม่ คันบ่มีมื้อที่สองที่สามเอาไป เสียงแบะก็ฮ้อง ช่วงนี้ก็ฝนตกมาสองสามมื้อเนาะ ฝนตก หักมิดไปแล้ว สงสัยคาเห็ดปวกอีกแล้ว ก็ยังบ่ทัน ผู้ดำนาก็ยังบ่ทันมีไผดำนาหลายดอกพี่น้อง ฝนบ่ตก น้ำบ่ทันมี ฝนก็ตกพอปานนั้นแหละ ส่วนพ่อคอมก็หาก็ได้หว่านปุ๋ยเนาะ โอ้ย ยุง ยุงหลาย ดอกเห็ดอยากผ่อยพี่น้อง ยังบ่ทันใหญ่ ปีก่อนบ่อนนี้เนาะ บ่อนพ่อคอมเก็บอยู่ตอนนี้ ปีก่อนนี่เก็บกับแม่คอม แล้วกับป้าเฒ่าคอมเนาะ มาเก็บนำในนี่ ปีก่อนน่ะหลายหลาย ดอกบักใหญ่บักใหญ่เนาะปีก่อนนี่ ส่วนปีนี้ก็คือสิหลายคือกัน ในการที่เฮามาผู้เดียวนี่ก็สิมีการยุ่งยากจักหน่อยพี่น้อง ในการเก็บนี่ละ คันว่าสิตั้งกล้องไว้ผัดคือว่าไกลกะด้อ ดอกเห็ดก็ได้ จับเอามือหนึ่งนี่แหละพี่น้อง ปีก่อนอยู่บ่อนนี้ 3 มื้อจึงได้เก็บเบิดเนาะ อยู่บ่อนนี้ เพิ่นออกหลายปีก่อนนี่ ในบ่อนนี้ เก็บมื้อใดก็บ่ใหญ่จักเทื่อ ก็เลยจ่งไว้ 2 มื้อ 3 มื้อ ในปีก่อนเนาะ ในปีผ่านมา ในปีนี้ก็สิเอาก่อน เอาหาเลือกดอกใหญ่มาดอก ดอกน้อยก็สิปะไว้นี่แหละ มื้ออื่นพุ้นละจั่งสิมาเอาอีกเนาะ คันมันสิยัง คันบ่ยังแล้วก็แล้วไป ก็สิเอาไปดอกน้อยก็มันสิล้างยากเด้พี่น้อง <coughs> ดึงค่อยๆ พี่น้องเอ้ย ดึงแฮงบ่ได้ <coughs> ดินอันน่ะ โอ้ย ซูนหักครับ ดินอยู่ในดินโพน ออกในโพน ออกในโพนนี่ มันสิดึงเก็บปั๊บปั๊บปั๊บ มันดึงบ่ได้ มันแน่น ต้องได้ค่อยจักหน่อย ดอกเห็ดก็บ่ใหญ่ดอก พอดี ว้า เนี่ย นี่ดึงแฮงยัน อ๋อ ได้สุดเลย สิดึงแล้วยันเพิ่นอันน่ะ ยันเพิ่นหัก แม่นหยังดอก ยันดอกเพิ่นหัก ว่าเห็ดก็ยังบ่ทันได้ใหญ่เต็มที่ปานใด ลำต้นเพิ่นยังบ่ทันแข็งแฮงเนาะ โอ้ย ยุงก็พอยุง ลายปะโถบ่นี่ พลอยพี่น้อง พลอย พลอย อยากพลอย อยากพลอยก็สงสัยเห็ดยังบ่ทันใหญ่เต็มที่ ความเว้าหั่นล่ะ ใหญ่เต็มที่มันสิ ลำต้นมันสิหยาบแหน่จักหน่อย อันนี้ลำต้นยังพลอยก็ถือว่ายังน้อยอยู่ ดึงบ่อยากขึ้นครับ เฮาก็สิเก็บย้อนเอานี่ล่ะ เอาส่ำพอแกงนี่แหละเนาะ เพราะว่าคันเอาเมือก็มันสิล้างยาก มันน้อยหลาย ก็ยังบ่ถึงขนาดว่าน้อย น้อยแฮงเนาะ ยังมันอยู่ ดึงขึ้นจบดี บัดที่สุดไปคาตึกแล้ว แล้วมันเฮ็ดให้ดอกเห็ดแตก โอ้ย ก็มาเห็ดปวกใหญ่ ห้อยครึ่งกะต่าได้พี่น้องนี่ เห็ดปวกมันยังดอกน้อยอยู่ คาหยังเนาะบาดนี่ โอ้ย หักเลย บ่เห็นพี่น้อง หากะพ้น หากะพ้นก็หลาย ส่วนหลายตัวหากะพ้นนี่ยังหลาย ยังบ่ทันพ้นก็หลายเบิ่ง ตุ่มไม้ เงาไม้ คาเครือหม่องนี่ ยุง แถวหมู่นี้พี่น้อง โอ้ หากะพ้นก็หลาย หาบ่ทันพ้นก็หลาย ก็เอาส่ำเฮาเอาได้ พอดี แกงดอกหวานๆ เลยแหละนี่ หักซ้ำ บ่อนเพิ่นบ่จุ่มเพิ่นออกสีห่างๆ แหน่จักหน่อย เพิ่นจุ่มเพิ่นออกถี่ๆ กัน นี่แถวหมู่นี้ โอ้ย หักซ้ำ หม่องใดนี่คลุมเครือ บ่เห็นเห็ด คลุมเครือลงมาเต็งดอกเห็ดเปดไปดอกหนึ่ง เพราะเครือเพิ่นก่ายไปในนี่ โอ้ แถวมันนะ โอ้ พี่น้อง โอ้ หลายเติบอยู่เด้นี่ ในกะต่าเนาะ ก็ได้ประมาณหนึ่ง เก็บอีกพี่น้อง จักฮากอะหยังมายุงมาหยังนี่ ฮากกกเขืองบ่หรือจั่งใด พันๆ อยู่พี่น้อง พอดีเห็ดนี่ดอกเห็ดแตกเลยนี่ เก็บไว้บ่ได้เนาะ เก็บไว้ดอกหัก ดึงขึ้นมันจะขึ้น ดินเหนียวพี่น้อง ดินอยากเหนียว มันว่าดินเหนียวดอก ดินทรายครับ บ่อนนี้มันมีฮากต้นไม้พันกันหลาย มันดึงขึ้นมา เฮาย้านมันแตก คาอีหยัง คือหมากหิน ซัดเสียมลงไปก็บ่คุ้งซ้ำนี่ ได้ฮากบ่สุดแล้วหมู่นี่ เห็ดกำลังออก รุ่นที่ 3 เนาะทางนี้เนาะ ส่วนบ้านพ่อคอมคันออกก็สิแม่นรุ่นที่ 5 ที่ 6 พู้นละ ออกช่วงนั้นพัดแดดพี่น้องเอ้ย แดดมันออกบ่หลาย มันแห้งก่อน คันดินซุ่มทางนั้นก็คือสิออกหลายอยู่ แต่ว่าทางนี้ฝนเพิ่นก็ ฝนมันอยากตก ตกต่อเนื่องแหน่จักหน่อย ดินก็ยังซุ่มอยู่ เพิ่นก็เลยออกมาแบบต่อเนื่องเลย หากช่วงนี้ก็ผู้ใดก็ยังบ่ทันได้ดำนาหลายดอกพี่น้อง มันบ่ได้น้ำ ฝนก็ตก ตกแฮงอยู่มื้อน่ะ มันตกบ่นำกัน มันตกแบบบ่เหิง ตกบ่ซ้ำ ตกไปแล้วก็หลายมื้อมาแล้วก็ตกอีก ตกบ่พอได้น้ำได้ใน พ่อคอมปีนี้ก็บ่ได้อันนั้นดอก บ่ได้ดำนาดอกปีนี้ หยอดเอา หยอดเอาก็บ่อนออกบ่อนบ่ออกหั่นละ ก็เลยสามไป สามนาต้องได้มื้อพี่น้อง ยังบ่ทันแล้วดอก ก็เลยมื้อนี้ถือโอกาสพาพี่น้องเข้าป่า ดอกเห็ด เลี้ยวขึ้นไปจอมโพนก็ยังเห็นพี่น้องเอ้ย กับใบตอง เสียงไก่ป่ากระตาก เสียงกระเล่นก็เพราะกระเล่น อิดยัดอิดยัดเนี่ย เก็บทางหนึ่ง กล้องปิ้นไปทางหนึ่ง ลืมเหลือกตาเบิ่งกล้อง การแต่แนมดอกเห็ด จั่งใดก็ต้องขออนุญาตบาดคำพ่อแม่พี่น้องเนาะ บางทีจั่งใดล่ะ <laughs> ตาเพิ่นแนมดอกเห็ด เพิ่นบ่ได้แนมเบิ่งกล้อง เป็นนำลังบาด ขายให้ โอ้ย ซูนอันนี้ก็หัก เห็ดก็ได้ เห็ดหมู่นี้พ่อคอมคิดพ้อแล้วมันออกในไสแน่เนาะ เห็ดหมู่นึงมันฮู้จุด คือบ่เห็ดออก เดี๋ยวมัน ปีก่อนเก็บบ่อนนี้พอดี 3 มื้อจั่งได้เบิดพี่น้องเอ้ย เห็ดมันออกใหญ่ ใหญ่บ่เสมอกัน ก็คือแนวนี้แหละ ดอกน้อยดอกใหญ่เนาะ บางทีดอกน้อยแฮงพ่อคอมก็บ่ได้เอาดอก ปะไว้ ไว้เป็นใหญ่ในมื้อหน้า เห็ดในดินโพนก็ตีนก็สิบ่เลิกปานใด เฮาดึงกันป้อยๆ ขึ้นมาเลย คันได้ออกในดินทรายเลิกๆ แล้วก็ตีนยาวพี่น้อง แต่ว่านี่ตีนเพิ่นบ่ยาว ยาวก็ ฝนสิตกอีกบ่จัก หากปีก่อนเนี่ยเฮาเก็บเห็ดหมู่นี่แม่นฝนฮำแต่ปีก่อนนี่ มากับแม่คอมเนาะ โอ้ แถวหมู่นี่ ถึงโพน โพนพี่น้อง โพน โพน โพนสูงเติบได้นี่ ทางข้างนี่ก็สิแปนแหน่จักหน่อย มาหกแต่ในนี่แหละ ก็คือว่านั่งๆ เก็บเห็ดอยากสบายอยู่ นั่งสบายนะ บ่มีง่าไม้กีดขวางพอปานใด หากเสียแต่ยุงนี่แหละ ยุงนี่อยากหลาย โอ้ย สูนหักยังบ่ได้ ฮะ ยังมีดอกมาปนอยู่ ให้หักอยู่แถวนี้ เบิดบ่ โอ้ย ยุงก็ได้ กะต่ามานกะลุแล้วพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ถือมานำ เมือก่อน สิหยิบบ่ สิหยิบตาบก้นมันมื้อแลงนี่ กะต่าก็ได้ ออกงานดุกะต่า ในปีนี้เจ้าก็ขึ้นออกงานตลอดนะ กะต่าหน่วยนะ ถือว่ากะต่ามานเนาะ มีชุดหนึ่งจนพายมาบ่ฮอดเฮือน หนักเห็ดปวก โอ้ย บ่อนนี้หากะพ้น หักซ้ำ ส่ำเข็มก็เอา กระเทินจิ้มนะ นี่ ยังลามไปต่อเนื่องอยู่ทางเทิง โอ้ นี่เอามานี่ โอ้ย หากะพ้นพี่น้อง ก็สิได้ เฮ็ดได้จิ้มเลย ส่ำดอก ส่ำเข็ม <laughs> ส่ำเข็มน้อยๆ อ่ะ โจะก่อนบ่อนนี่ เอาเลือกเอาดอกใหญ่มาดอก มันใหญ่สิมาเก็บเอา คันเขาเจ้าบ่เก็บก่อน บ่ทันพ้นก็หลาย บ่อนนี้พี่น้อง บ่ทันสอดก็มี พ่อคอมก็หาแต่ดอกที่ว่าเดียวเห็นเนาะ ที่เพิ่นกำลังพ่น พ่อคอมก็บ่ได้เอา ดอกที่ว่ายังน้อยๆ เอาเมือก็มันสิยากผู้ล้าง ล้างยากจักหน่อย เพราะเห็ดมันยังดอกน้อยอยู่ คันบ่เอาพะย่านหมู่มาพ้อนี่แหละพี่น้อง คันสิปาไว้ก็ได้ ว่าเห็ดนี่ก็มันเห็ดธรรมชาติเนาะ ไผเห็นก็ผู้นั้นเอาละ สิหมายไว้ก็หมายบ่ได้แล้วเนาะ เปรียบเทียบใส่กับนกกับหนูนี่ล่ะ ไผอันนั้นก่อนก็ได้เนาะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งของธรรมชาติ โอ้ย มือกับกล้องนี่ก็ได้ ขออนุญาตพี่น้องเอ้ย มือกับกล้องก็ดูดกันขนาด ถ่ายคลิปได้คันมือบ่ซูนกล้องหลายเติบ เฮ็ดจั่งใดล่ะ กล้องอยู่ทางหน้า มืออยู่ทางหลัง ไอพี่น้องเอ้ย แมงไม้ แมงไม้เขาดัง แถวหมู่นี้เนาะ หากะพ้นปลอปแลแถวนี้ เหยียบนำก็มี โอ้ย ปะไว้แล้วเพิ่น ถมไว้ก่อน หาแต่ดอกใหญ่เพิ่น ผู้ หลายพี่น้องผู้ เก็บมาบักดนๆ นะ ยังบ่ทันได้ขอนสิเบิด ສູນກ້ອຍໄປຊ້ຳ. ບ່ອນນີ້ປະໄວ້ກ່ອນ ຍັງນ້ອຍແຮງພີ່ນ້ອງ. ເຫງົາໄມ້ຍັງລາມໆຢູ່ຮະ. ເອົາກ່ອນດອກນີ້ ສາມດอกນີ້ ເພິ່ນແປນເກີນໄປ ດຽວຊິເປັນບ່ອນຈຸດລໍ້ຕາໃຫ້ຄົນພໍ້ເນາະ. ພໍກ່ອນພີ່ນ້ອງ ໄດ້ສ່ຳນີ້ກໍພໍແກງແລ້ວ. ດອກເຫັດກໍຍັງບໍ່ທັນໃຫຍ່ປານໃດດອກ. ຈັ່ງໃດກໍຄລິບວິດີໂອພໍ່ຄອມນີ້ກໍຊິໄດ້ລາພີ່ລານ້ອງລົງແຕ່ພຽງສ່ຳນີ້ພີ່ນ້ອງ ພໍ້ກັນໃນຄລິບໜ້າເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ ສະບາຍດີ.